ดาษที่จะเขียนคำตอบนะคะ เป็นกระดาษที่จะเขียนคำตอบ ตามความคิดเราอ่าเขียนไว้ก่อน ตามความคิดเรา เราคิดว่ากระดาษชิ้นเล็กๆ หรือกระดาษชิ้นใหญ่ จะเกิดไฟไหม้ได้เร็วกว่ากัน อ่าเขียนไว้ก่อนนะ เดี๋ยวครูจะสุ่มจับฉลากให้ตอบอ่าเขียนไว้ก่อนค่ะ เขียนไว้ก่อน เดี๋ยวครูจะให้ตัวแทนนะเก็บกระดาษที่ตอบมาให้ครูก่อน ใครตอบอะไรให้จำไว้นะคะ เพราะว่ามันเป็นคำตอบของเราอ่ามันเป็นคำตอบของเรา ครูมีเวลาให้ นับหนึ่งถึงยี่สิบ ให้สมาชิกกลุ่ม ส่งให้กับตัวแทนกลุ่มแล้วก็นำมาส่งที่ครูนะคะ ยี่สิบ เริ่มนับแล้วนะ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม ใครเสร็จแล้วเก็บมาเลยค่ะ กลุ่มไหนเสร็จแล้วเก็บมาเลย สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ ครบแล้วเนาะ โอเคค่ะ ครูจะสุ่มตอบ ห้า สุ่มตอบทีละคนเดี๋ยวคุณครูให้ คุณครูขอไม้ให้ ให้นักเรียนหน่อยค่ะ สักตัวหนึ่ง คืนไม้ให้หน่อยค่ะตัวหนึ่ง อ่ะ ระหว่างกระดาษชิ้นเล็กกับกระดาษชิ้นใหญ่ นักเรียนคิดว่าเวลาเราจุดไฟเผา จะเกิดการเผาไหม้ได้เร็วกว่ากัน เพราะอะไร เออ คำว่าเพราะอะไรคือให้เหตุผลด้วย ในความคิดของเราเราคิดว่าเพราะอะไรนะคะ คุณครูจับฉลาก อันนี้ครูสุ่มนะ ครูไม่ได้เลือกคนเลยนะ ครูสุ่มตามเลขที่ โดยแต่ละเลขที่นั้นก็คือตัวแทนของกลุ่มนั่นเอง อ่า ตัวแทนของกลุ่มนั่นเอง ไม่รู้แหละใครจะเป็นคนโชคดี คำถามแรก เลขที่หนึ่งค่ะ เลขที่หนึ่งใครเอ่ย เออ ระวังลูก เออไม่ใช่ ไอ้กนกพล เอาไหมลูก อ่ะ ตอบคำถามครูหน่อย เราคิดว่ากระดาษชิ้นเล็กกับกระดาษชิ้นใหญ่ อันไหนไฟมันจะไหม้เร็วกว่ากัน
กระดาษแผ่นเล็กครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ากระดาษแผ่นเล็กจะเกิดการเผาไหม้ดีกว่าแผ่นใหญ่
กระดาษแผ่นเล็กจะเกิดการเผาไหม้ได้ดีกว่าแผ่นใหญ่ โอเคอ่ะกนกพล ขอบคุณค่ะ อ่า คนที่สองนะคะ คนที่สองเลขที่เจ็ดค่ะ เลขที่เจ็ดค่ะ ใครคะ ชโนไทย อ่า เอามาให้ชโนไทยหน่อย ไม่ต้องไปลอกกนกพลนะ ตอบตามความคิดเรา เออ ตอบตามความคิดเรา เพราะว่าคำคำถามคำตอบเราอยู่กับครูแล้ว เราตอบว่า
กระดาษชิ้นเล็กค่ะ
เพราะอะไรคะ เพราะอะไรเอ่ย เอาตามความคิดเราเลยลูก เอาตามแบบ เราที่เราเข้าใจว่า เราคิดว่ามันชิ้นเล็กเพราะอะไรเอ่ย เออ ตอบเลยไม่ต้องกลัวผิดค่ะ
เผาไหม้ได้เร็วกว่าแผ่นใหญ่ค่ะ
เผาไหม้ได้เร็วกว่าแผ่นใหญ่ค่ะ โอเคค่ะ อ่ะ คนที่สามนะคะ เลขที่ห้าค่ะ เลขที่ห้าค่ะ อ่ะ ส่งไมค์ต่อให้เพื่อน กระดาษชิ้นเล็กกับกระดาษชิ้นแผ่นกระดาษชิ้นใหญ่ๆ เราคิดว่าไฟจะจุดพอจุดไฟแล้วอะไรจะเกิดเผาไหม้ได้เร็วกว่ากัน
กระดาษแผ่นเล็กค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเวลาจุดไฟแล้วกระดาษแผ่นเล็กมันจะไหม้ได้เร็วกว่าแผ่นใหญ่ค่ะ
เวลาจุดไฟแล้ว อ่า โอเคค่ะ ต่อไป